ครับก็คงมาถึงจุดสุดท้ายคิดว่า ดวงวิญญาณของครูชิ้นหรือคุณหญิงชิ้นศิลปบรรเลงคงได้รับทราบว่าลูกศิษย์หลานศิษย์เหลนศิษย์นะครับแล้วก็ ผู้ที่มีใจรักดนตรีไทยทั้งหลายมาร่วมฟังผลงานของท่านอันนี้ก็เป็นเพลงที่เราแต่งไว้เป็นเพลงใช้ทำนองเพลงลาวเสี่ยงเทียนสามชั้นเนี่ยนะครับ ขอเล่นคลอไปกับคนร้องเลยขอเชิญ ผู้ร้องซึ่ง ถ้าท่านใดที่มีสูจิบัตรนะครับ ก็เปิดไปชื่อว่าเพลงพระคุณครูนะครับใช้ทำนองเพลงลาวเสียงเทียนท่อนหนึ่งและท่อนสองเราจะบรรเลงขอเชิญฮะเชิญเลยฮะนักร้องต้นเสียงและเด็กๆทุกคนที่มาจากชมรมดนตรีไทยมูลนิธิจะขอมอบเพลงนี้ให้แก่ดวงวิญญาณคุณหญิงชิ้นในเพลงที่ชื่อว่าพระคุณครูนะครับ ให้ขอความกรุณาดนตรีบรรเลงคลอไปเฉยๆนะครับไปกับร้องเลยให้ร้องเป็นหมู่ ทำนองเล่นท่อนหนึ่งหนึ่งเที่ยวท่อนสองหนึ่งเที่ยวแล้วก็ท่อนหนึ่งหนึ่งเที่ยวท่อนสองหนึ่งเที่ยวนะครับแล้วก็จบเลยขอบคุณนะครับ ไมค์อันไหนใกล้ร้องอันนั้นเลยก็ได้นะครับ เพลงพระคุณครูนี้นะครับผมเป็นคนแต่งเอง เพราะว่าประจินนั้นคือคุณหญิงชิ้นเนี่ยนะครับเป็น เป็นครูคนหนึ่งของผมแล้วก็อีกหลายๆท่านเพราะฉะนั้นในวันนี้เรารำลึกถึงท่านเราก็จะมา สรุปลงตรงที่พระคุณของครูนั้นมีฉันใดก็จะให้นักดนตรีซึ่งตอนนี้เป็นวงรวมแล้วนะครับจะบรรเลงคลอไปเรื่อยๆโดยทำนองเพลงลาวเสียงเทียนสามชั้นท่อนหนึ่งท่อนสองท่อนหนึ่งท่อนสองแล้วนักดนตรีก็จะร้อง ต้นเสียงขอใกล้ไมค์นิดเถอะครับ <laughs> คุณวัฒนะ ให้ใกล้ๆหน่อยอ่าครับเป็นต้นเสียงแล้วถ้าท่านใดในที่ประชุมนี้ที่เป็นสมาชิกหรือร้องได้ขอความเปิดอ่านนะครับ ร้องง่ายๆเพลงเนื้อเต็มธรรมดาเนี่ยนะครับแล้วเราจะร้องให้แก่คุณหญิงชิ้นศิลปศิลปบรรเลงด้วยกันในวันนี้ครับขอเชิญครับ
พวกเราพร้อมหน้า ต่างมารวมทานน้ำใจ สายดนตรีไทยไม่เคยอับเฉาโรยรา เล่าเรียนรู้รอบ ชื่นชอบเรียนรู้วิชา รักความก้าวหน้า นั่นนา คือพวกของเรา น้ำใจซื่อตรง มั่นคงไม่มีไหวหวั่น ภาคเพียรเรียนกันทุกคนต่างมันฝึกฝนตนเอง มันเพียรเรียนรักดนตรีไทยให้ซึ้งใน วิญญาณ โลกจะงามโสภาเพราะคนใฝ่หาแต่เสียงดนตรี น้ำคำครูพร่ำอบรมพวกเรา ซึ้งใจ ไม่ ลืมทุกคนต่างปลื้มใจ ได้ เรียนได้รู้ก็คุณครูแนะนำ พระคุณเลิศล้ำ น้ำใจประเสริฐจริงทุก คน ซาบซึ้งฤทัย ต่างสุขใจทั่วหน้า อย่าลืมเลือนเลยนะพวกเราต่างพาเคารพคุณครู มันเพียรเรียนรักดนตรีไทยให้ซึ้ง ใน วิญญาณ โลกจะงามโสภาเพราะคนใฝ่หาแต่เสียงดนตรี พวกเราพร้อมหน้า ต่างมารวมทานน้ำใจ สายดนตรีไทย ไม่เคยอับเฉาโรยรา เล่าเรียนรู้รอบชื่นชอบเรียนรู้วิชา รักความก้าวหน้า นั่นนา คือพวกของเรา น้ำใจซื่อตรง มั่นคงไม่มีไหว หวั่น หากเพียรเรียนกันทุกคนต่างมันฝึกฝนตนเอง มันเพียรเรียนรักดนตรีไทยให้ซึ้งใน วิญญาณ โลกจะงามโสภาเพราะคนใฝ่หาแต่เสียงดนตรี น้ำคำครู พร่ำอบรมพวกเรา ซึ้งใจ ไม่ ลืมทุกคนต่างปลื้มใจ ได้ เรียนได้รู้ก็คุณครูแนะนำ พระคุณเลิศล้ำ น้ำใจประเสริฐจริง ทุกคนซาบซึ้งหรือไทย ต่างสุขใจทั่วหน้า อย่าลืมเลือนเลยนะพวกเราต่างพาเคารพคุณครู มันเพียรเรียนรักดนตรีไทยให้ซึ้ง ใน วิญญาณ โลกจะงามโสภาเพราะคนใฝ่หาแต่เสียงดนตรี
ครับก็คงจะเป็นการไว้อาลัยและเคารพแด่ดวงวิญญาณของคุณหญิงชิ้นศิลปบรรเลง ด้วยเพลงพระคุณครูซึ่งเป็นเพลงไทยอีกนั่นแหละร้องก็เนื้อเต็มธรรมดาเห็นไหมครับไม่ยากเลยเราน่าจะช่วยกันเผยแพร่ไปอย่างนี้นะครับจะไปทำเป็นคอรัสร้องประสานเสียงแบบสากลก็ได้ร้องแบบไทยก็ได้เพราะฉะนั้นในวันนี้ผมคิดว่ามาถึงจุดที่เราจะ ยังไม่หมดแค่นี้นะต่อไปเราจะมีงานช่วงอื่นอีกเฉพาะวันนี้นั้นเพราะว่าในปลายปีจะเผามีพิธีพระราชทานเพลิงศพเราจะมีนิทรรศการและจะมีการ แสดงผลงานของคุณหญิงชิ้นในต่างกรรมต่างวาระต่อไปนี้เท่าที่โอกาสจะอำนวยเพื่อแสดงเห็นว่าท่านเป็นครูเป็นศิลปินและเป็นคุณหญิงไม่ใช่เพราะว่าโชคช่วยท่านมีความดีมีคุณประโยชน์และมีฝีมือและมีความรู้ความสามารถโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านเป็นนักดนตรีไทยและทำประโยชน์ให้แก่วงดนตรีไทยมากมายเป็นอเนกประการ ผลงานในวันนี้เป็นเพียงส่วนน้อยนะครับส่วนหนึ่งผมคิดว่ามาถึงจุดนี้แล้วเราคงจะต้องหยุดยุติการรำลึกถึงท่านในวันนี้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเพราะว่าเวลาก็ล่วงเลยมาพอสมควรขอขอบคุณทุกคนที่ได้มาอยู่และฟังจนถึงณวินาทีนี้แสดงว่าทุกคนเคารพเคารพถึงครูท่านจะมีครูที่ไหนอย่างไรก็ตามเพลงพระคุณครูนี้ขอแต่งและฝากไว้ให้ทุกวงการนะครับเราร้องให้แก่คุณครูของเราซึ่งผมคิดว่าคงจะขอยุติรายการรำลึกถึงคุณหญิงชิ้นไว้แต่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ
การแสดงในวันศุกร์หน้านะคะจะเป็นการแสดงละครร้องเรื่องสาวเครือฟ้า